ต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการวาดเครื่องมือเข้าไปสู่กราฟเพื่อให้เราวิเคราะห์ได้ง่ายๆนะครับ อ่า สมมุติว่าทองคำนี่ทองคำนะครับ เดี๋ยวเรามาวาดดูว่าเราจะวาดอะไรบ้าง ส่วนใหญ่เราจะวาด trend line แนวรับแนวต้านนะครับ ฟิโบนัชชีต่างๆเนี่ยเราจะวาดยังไง เพราะว่าเดี๋ยวเทคนิคเราก็จะได้ไปเรียนว่ามันใช้ยังไงนะ แต่วันนี้เรามาดูวิธีการเอาเครื่องมือออกมาใช้กันก่อนนะครับ นั่นก็คืออยู่ฝั่งซ้ายครับ มุมฝั่งซ้าย มุมฝั่งซ้ายจะเป็นแถบเครื่องมือพวกนี้ทั้งหมด มันสามารถวาดได้นะครับ ตั้งแต่อันแรกเลยนะฮะ อันแรกเลยก็คือเส้น เส้นพวกนี้ เป็นเส้นต่างๆนานาจะอยู่นี่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเส้นเฉียงนะครับ เส้นแนวรับ แนว แนว แนวนอน แบบแนวนอนแบบกำหนดจุด อ่า อย่างเช่น วาดเทรนแล้วกันนะครับ เช่นเขาจะใช้เส้นเฉียงกันเนี่ย เนี่ย อันนี้ครับ ก็คือวาดไป นี่ อย่างนี้ เส้นเฉียง แล้วก็ถ้าอยาก Copy ก็กดปุ๊บ แล้วก็กดจุดๆๆตรงนี้นะครับ คัดลอก เนี่ยก็จะได้อีกเส้น เส้นคู่ขนานมา เอาไว้จับตรงนี้ อย่างนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ มันจะเริ่มเห็นสวิงของมันแล้ว นี่ อันนี้คือเอาไว้เป็นเส้นเทรนนะครับ ก็คือกราฟเนี่ยมันก็จะวิ่งแบบนี้ มันก็จะสามารถคาดการณ์ได้นะฮะ อันต่อมาก็คือเส้นของแนวรับ เส้นแนวรับแบบยาวเฟื้อยเลย ก็คืออันนี้ นี่ แบบยาวเป็นถึงอดีต แต่ว่าอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้น เส้นแนวนอนแค่เราไม่เอา อยาก ไม่อยากเอาอดีต เอาแค่นี้ เอาเริ่มต้นจากจุดนี้ ก็เป็นเส้นนี้ไป อ่า กลับมาปุ๊บ เส้นนี้เราอยากเริ่มที่นี่ เส้นนี้เราอยากเริ่มที่นี่ อ่า ก็ได้เหมือนกัน ก็จะเห็นสวิงรับ สวิงต้าน อ่า ตรงนี้อยากตีก็ตีได้ครับ วาดได้ ไปกดมาวาด นี่ครับ เราก็จะสามารถวาดกราฟแนวรับแนวต้านได้ได้ได้ดีนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย อ่ะ เราวาดอย่างนี้ เราก็จะเห็นว่ากราฟมีแนวรับ มีแนวต้าน กราฟเป็นเทรนขาขึ้น ลักษณะนี้ ทำอะไรได้อีกนะครับ มันทำอะไรได้อีก มันตีฟิโบก็ได้นะครับ ใครอยาก เดี๋ยวเราไปเรียนฟิโบเราก็จะเห็นส่วนใหญ่ก็จะกางฟิโบ ฟิโบนัชชีตรงนี้ กางตั้งแต่ฐานล่างไปจนถึงไฮข้างบน กางไป มันก็จะเห็นฟิโบนัชชีแบบนี้ครับว่ากราฟมีโอกาสย่อลงมาที่โซนสีเขียวคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โซนนี้ เราก็จะเห็นว่ากราฟ discount premium อยู่ประมาณนี้นะ นี่อยู่ประมาณนี้ กราฟมีโอกาสย่อลงมาที่บริเวณนี้ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปได้เลย ก็คือกลับมาที่ test เส้นสีฟ้านี้หรือเปล่านะ เราก็จะสามารถคาดการณ์ได้นั่นเองครับว่ากราฟมีโอกาสย่อลงมาตรงนี้แล้วก็ดีดขึ้นไป หรือเปล่าเพื่อให้มันเป็นเทรนขาขึ้นต่อแบบนี้ ปึ๊กปักปึ๊กปึ๊กอย่างนี้ครับ นี่คือการคาดการณ์นะอ่าอันนี้ก็คือฟิโบนัชชีก็อยู่ในฝั่งนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนกันว่ามันใช้ยังไงเนาะอ่ะทีนี้อันต่อมาครับก็คือการวาดอะไรต่อวาดอันนี้ฮะวาดเส้นนะครับ วาดเส้นเนี่ยก็จะมีทั้งมีพู่กันมีเครื่องมือลูกศรนู่นนั่นนี่ มีลูกศรขึ้นลูกศรลง ก็เอาไว้วางแผนครับอันนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นเอาไว้วาด เช่น วาดพื้นที่สี่เหลี่ยม ส่วนใหญ่เอาไว้วาด demand zone เช่น ตรงนี้หรือเปล่านะเป็น demand zone หรือ order block อย่างนี้ครับ rally base rally อย่างนี้ นี่คือ demand zone แล้วเขียนตัวเขียนตัวหนังสือข้างในได้ด้วยสมมติดับเบิลคลิกเข้าไป เช่น เขียนคำว่า demand zone อ่า demand zone เขียนไว้จะปรับไว้ตรงไหนครับ ซ้ายหรือขวาหรือข้างในได้หมดเลย ตรงกลาง นี่ครับ เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็น demand zone เราก็จะดูเป็นมืออาชีพแล้วนะว่า เฮ้ย เราไม่ได้เทรดมั่ว เรามี demand supply zone ตรงนี้เส้นแนวรับอย่างเงี้ย เราก็ดับเบิลคลิก มันก็จะเข้ามาที่ตัวอักษรตรงนี้ ปรับสีได้นะครับ อยากได้สีไหน เป็นสีสีฟ้าก็ได้ ตัวอักษรเราจะพิมพ์ว่าแนวรับหรือ support อ่า support ก็คือแนวรับอย่างนี้ วาดไว้เพื่อให้เขียนไว้เพื่อให้เราได้เห็นว่ากราฟมีแนวรับอยู่ มีแนวต้านอยู่นะ แนวต้านเราก็พิมพ์ไว้ดับเบิลคลิก แนวต้านก็คือ resistance นะครับสมมติเขียนไว้อย่างนี้ resistance ก็คือเอาไว้กราฟเป็นแนวต้านนะครับขึ้นไปอ่ะอันนี้คือการวาดสี่เหลี่ยมอ่าวาดสี่เหลี่ยมวาดยังไงได้บ้างก็วาดได้หมดนะครับ นี่ เอาไว้ให้เขียนเป็น supply zone อย่างนี้ครับดับเบิลคลิก supply zone อย่างเงี้ยปรับขนาดตัวอักษรทำให้มันดูมืออาชีพมากขึ้นก็จะเห็นภาพประมาณนี้ทำอะไรได้อีกนะครับ สร้างแผนต่างๆนานาเราคิดว่าตรงนี้มันน่าจะขึ้นนะ ใส่ลูกศรเข้าไปว่าเอ้ยถ้ามา demand zone เนี่ยมีโอกาสขึ้นบริเวณนี้นะ ใส่ลูกศร ใส่ลูกศร mark ไว้ครับ ถ้าเกิดตรงนี้อาจจะลงหรือเปล่านะ ใส่ใส่ไว้แบบนี้ อยากวาดสวยๆก็ได้หมดเลยอ่าจุดที่น่าสนใจ เช่น ตรงนี้เป็นวงกลม จุดนี้เป็น higher high low low อ่ะ ปรับ คือทำมันเอาไว้วาดต่างๆนานา หรือลูกศรต่างๆนานาอยากชี้ ตรงนี้นะครับ demand zone เห็นไหมฮะ มันวาดได้หมดเลย มันสวยมาก อุปกรณ์ต่างๆนานาอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ นี่อยากวาด นี่ทำปุ๊บ แล้วก็ present ได้หมดเลย เพื่อให้เอาไว้วิเคราะห์ด้วยนะครับ ทีนี้อันต่อมาก็คือตัวอักษรเนี่ย เราสามารถใส่กล่องข้อความหรือป้ายราคาได้ด้วย สมมุติว่าเราอยากได้ข้อความเราก็มาพิมพ์ว่าตรงนี้ น่าสนใจ น่าสนใจคือตรงนี้ เราก็ปรับตัวอักษรได้ ว่าโซนนี้เป็นแนวต้านน่าสนใจ อ่ะ อันต่อมาป้ายราคาส่วนใหญ่เราจะใช้อะไรครับ เนี่ยครับ ป้ายราคาคือตรงนี้ ติดดาวให้มันก็ได้ ป้ายราคากดปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่า อันนี้ราคาไหนนะ เราก็มาแตะที่เส้นที่เราต้องการราคานี้ปุ๊บ กดครับ มันก็จะขึ้นป้ายราคาให้เราเลย ตรงนี้ ป้ายราคาไปกดอีกซิ ตรงนี้ราคาอะไรปุ๊บเนี่ย เผื่อเอาไว้ mark ให้เรารู้ว่าราคาไหนเป็นราคาไหนเห็นไหมครับ เนี่ยมันก็จะสวยงามแบบนี้ อ่ะ ก็จะได้ใช้ประมาณนี้ อ่ะ ธง ธงเอาไว้ปรับ ที พี อ่ะ ตรงนี้น่าจะเป็น ที พี เอาไว้เป็นธง ถ้ากราฟขึ้นน่าจะตรงนี้เป็นธงได้นะ อย่างนี้ครับ อ่า เป็นไง เริ่มมีศิลปะใช่ไหมครับ อันต่อมาก็คือ อีโมจิ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับ มันไม่เท่แล้ว อ่า ไม้บรรทัด อย่างนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้วัดนะครับ ว่ากี่จุดกี่อะไรเนี่ย มาที่ไม้บรรทัดตรงนี้ สมมุติว่าเราอยากรู้ว่าตั้งแต่จุดนี้จนกระทั่งถึงอันนี้เนี่ย ใช้ระยะเวลาวิ่งกี่ กี่นาทีก็กางขึ้นไป ประมาณนี้ อ่า เราก็จะเห็นว่าอ่านนะครับ ก็คือใช้ทั้งหมด หกสิบแปด ช่องก็คือ หกสิบแปด แท่ง คือ หกสิบแปด ชั่วโมงหรือเปล่า อ่า หกสิบแปด ชั่วโมงเท่ากับ สอง วันกับอีก ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะครับ ถ้าอ่านตามป้ายสีฟ้าๆนะ เราก็จะเห็นแบบนี้ อ่า ทีนี้เราก็จะง่ายละในการรู้ว่ามันขึ้นไปกี่จุดอะไรยังไง มันมีตัว ตัววัดหลายตัวนะครับ อ่า ตัวนี้มันวัดได้ไหม เอาใหม่สิ ขึ้นไปทั้งหมด หกพัน หกพัน จุดนะครับ เมื่อกี้ เอาใหม่ ปึ๊บ จากตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้ ปึ๊บ อ่า ใช่ฮะ หกพัน จุด หกพันแปดร้อยสามสิบ จุด ก็คือขวาบนเห็นไหมครับ หกพันเจ็ดร้อยสิบสี่จุดสอง เนี่ย ก็คือจำนวนจุด เราก็จะสามารถวัดได้ว่า เช่น ถ้าเราต้องการที่จะบายตรงนี้สมมุตินะ บายตรงนี้เนี่ย ขึ้นไปสู่สีเหลืองเนี่ย มันกี่จุดกันนะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดเนี้ย อ่า ในการ ในการวาดได้ว่า จากจุดนี้นะครับ กดคลิกแล้วก็เลื่อนไป เราจะเห็นว่าจน จน จนไปถึงเส้นสีเหลืองเนี่ย สองพันสามสิบเจ็ด จุด ก็คือน่าจะเนี่ยเห็นไหมครับ สองศูนย์สามเจ็ด ก็น่าจะขึ้นไปตรงนี้ แล้วถ้าเกิดมันเราจะตั้ง stop loss เท่าไหร่ดี เราก็ลองวาดลงมา ดูว่า stop loss กี่จุด อ่า อันนี้ก็คือการวัดจุดเนาะ ก็ใช้ไม้บรรทัดได้ อันต่อมาคือสิ่งที่เราดูก็คือการวาดทั้งหมดเนี่ยมันสามารถล็อกได้นะครับ ก็คือใช้อันนี้ หรือล็อกการวาดไม่ให้มัน อ่า ไม่ให้มันเคลื่อนเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ หรือก็ปิดตาเปิดตา อ่า ปิดตาเปิดตาได้หมด เลือกได้ ซ่อนนะครับ ซ่อนไว้ เปิดได้หมดนะครับ แล้วก็ถ้าอยากลบก็มาที่ตรงนี้ กดปุ๊บ ลบการวาดทั้งหมด ยี่สิบสอง อย่าง หรือลบ indicator ลบอะไรก็ใช้ฝั่งนี้นะครับ อ่ะ นี่ง่ายๆแบบนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ตัวสำคัญที่สุดคืออันนี้นะ มาดูครับ นับลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวที่ห้าเนี่ย คือตัวการวาดออเดอร์นะครับ วาดออเดอร์ก็คือสถานะนะครับ สถานะช่วงราคาอะไรพวกนี้คล้ายๆไม้บรรทัดเนาะอันนี้ เช่นช่วงราคาจากตรงนี้ถึงตรงนี้กี่จุด สองพัน เห็นไหมครับ สองพันยี่สิบห้า จุด ใช้ไม้บรรทัดก็ได้หรือใช้อันนี้ก็ได้ ได้หมด อันนี้มันก็จะชัด มันเจาะจงไปที่อันนี้ อ่า ถ้าเกิดว่าอยากรู้ช่วงเวลาจากตรงนี้ถึงตรงนี้ใช้เวลากี่ กี่แท่ง ยี่สิบหก แท่ง หรือ หนึ่ง วันกับ สาม ชั่วโมง ก็เอาไว้ดู เอาไว้ดูนะครับ ว่าเราจะได้ไม่ต้องมานั่งคำนวณว่ากี่แท่ง มันนับให้เลยตรงนี้นะ แต่ตัวสำคัญที่เรา ที่เราจะคุยกันวันนี้คือตัวนี้ครับ สถานะ long และสถานะ short คือสถานะ long ก็คือเอาไว้ buy สถานะ short คือเอาไว้ sell เอากด สมมติเราอยาก buy ตรงนี้กด buy มันก็จะขึ้นแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีแดง สีเขียวก็คือเอาไว้ ที พี สมมติเราต้องการ ที พี สองพัน จุด เราก็เลื่อนขึ้นไป เวลาเราเลื่อนขึ้นไปเราจะเห็นตัวเลขอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ตัวเลขจนตรงนี้คือจำนวนจุดนะ นี่คือ สองพัน จุด เหมือนที่เราวัดกันเมื่อกี้เนี่ย สองพันห้าสิบสอง จุด ทีนี้เวลา เอส แอล เนี่ย เราต้อง เอส แอล ต่ำลงมา ซึ่งถ้าเราใช้ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง ก็คือ เอส แอล ประมาณ พัน จุด อ่า สมมติ เอส แอล พัน จุด เราก็เลื่อนลงมา พัน จุด เนี่ย หนึ่งพัน กว่าจุด ถ้าเราอยากได้ค่าเป๊ะๆ ดับเบิลคลิกครับ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งค่าตรงนี้ว่าระดับกำไร เปลี่ยนค่าตรงนี้ไป ถ้าเราอยากได้ สองพัน จุดก็พิมพ์ไป สองพัน แต่ถ้าเราใช้ อ่า Onda เนาะ ใช้ Onda เนี่ยก็คือทศนิยม สาม ตำแหน่ง แต่ปกติเราเทรด สอง ตำแหน่งเนาะ เราก็ใส่ศูนย์ขึ้น เพิ่มขึ้นไปเพื่อให้มัน เอ่อ เพื่อให้มันตรงกันนะครับ อันนี้ หนึ่งหมื่น ก็ เอ่อ หนึ่งพัน จุดเนาะ ก็กลายเป็น หนึ่งหมื่น ก็คือใส่ศูนย์ให้มันเฉยๆ แต่ให้รู้ว่ามันคือ หนึ่งพัน จุดนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งหมื่น จุด เนี่ยมันก็จะได้แบบนี้ อ่า ได้แบบนี้นะ อ่า โอเค นี่ สองพัน กับ หนึ่งพัน ถ้าเราต้องการ save ไว้ก็คลิกขวานะครับ save การตั้งค่าแบบนี้ สมมุติ trade setup เราคือ เอส แอล พันจุด ที พี สองพัน จุด คลิกขวาไปที่ template แล้วเสร็จแล้วไปกดบันทึก บันทึกเป็น แล้วก็ save ไว้ เช่น เอ่อ เอส แอล หนึ่งพัน ที พี สองพัน บันทึกไว้ครับ ปึ๊บ ซึ่งถ้าอนาคต อ่า สมมุติเราต้องการ เฮ้ย เราอยาก buy เอส แอล หนึ่งพัน จุด ที พี สองพัน จุด เราไปกดเลยครับ ปึ๊บ ไปกดมุมซ้าย เอาสถานะรองมา แบบนี้ คลิกขวาครับ ไปที่ template เสร็จแล้วก็เลือกครับ ที่เราบันทึกไว้ หนึ่งพัน ต่อ สองพัน อยู่ไหน อยู่นี่นะครับ กดปึ๊บ นี่มันก็จะมาให้เลย ทีนี้เราก็จะรู้แล้วครับว่า อ๋อ โอเค แผนเราคือมี เอส แอล เท่านี้ ที พี เท่านี้ แล้วมันราคาไหนล่ะ เพราะเราจะเอาค่านี้ไปตั้งไว้ใน ไว้ใน เอ็ม ที ไฟว์ ของเรา แล้วก็มาที่ป้ายราคาเหมือนที่เราเรียนเมื่อกี้ ป้ายราคากดเข้าไปครับ ป้ายราคาที่เราดอกจันไว้เนี่ย เราก็มาติ๊กไว้ที่ ที พี ของเรา นี่ สองเจ็ดสองสามจุดศูนย์แปด เราก็เอาไปค่าได้เลย ค่าที่เราตั้ง buy เมื่อกี้คืออะไร สองเจ็ดศูนย์สาม ราคา เอส แอล ล่ะ ก็ไปติ๊กที่ เอส แอล เราก็จะเห็นเอาค่าพวกนี้ไปตั้ง ที พี ตั้ง เอส แอล สองหกเก้าสามจุดหนึ่งหก ก็เอาค่านี้ไปตั้ง มันก็จะได้ตามแผนนี้ จากนั้นเราก็ปล่อยเลยครับ เดี๋ยวกราฟมันก็จะวิ่งไปตาม ที พี หรือ เอส แอล เราได้เลย นี่ อันนี้คือกรณีที่เราต้องการที่จะ buy แล้วก็ใช้สถานะนี้แล้วก็บันทึกได้เลย นี่คือแผนเทรดนะครับ อ่า ซึ่งเราก็คาดการณ์ เราก็วาดคาดการณ์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้เราเข้าข้างตัวเอง มาที่เส้น เส้นทางตรงนี้ครับ นี่ เลือกมานี้ มาที่เส้นทาง จากนั้นเราก็ลองวาดดูว่ากราฟเนี่ยน่าจะขึ้นไปอย่างนี้นะ ย่อลงมาเล็กน้อยแล้วก็ขึ้นไป วาดให้มันสวยแบบนี้ครับ นี่ วาดอย่างนี้ ใช้สี ตั้งค่าสี ตั้งค่าลูกศร อยากได้หนาแค่ไหน อ่ะ หนาระดับสี่ไหม อย่างนี้ไหม อย่างนี้ก็มันก็จะไม่สวยนะ แนะนำว่าอยากให้สวยก็เป็นเส้นปะ แล้วก็ระดับประมาณแค่หนึ่งก็พอ ก็จะเห็นแบบร่องรอยบางๆให้มัน คือวาดนำทางเฉยๆนะครับ อันนี้ อ่า อันนี้คือสถานะของฝั่งบาย แล้วก็เซฟรูปไว้ได้เลยว่า โอเค การวาดก็จะวางแผนประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเรามอง sell ล่ะ โอเค มอง sell สิ ถ้าเรามอง sell เราคาดการณ์ว่ากราฟเนี่ย มันจะลง เดี๋ยวผมลบออกหมดเลย นี่ เราคาดการณ์ว่ามันจะลง คือคาดการณ์ว่ามันจะลงแบบนี้ ปื๊ดขึ้นไป ปึ๊บ ลงปึ้งเลย อ่า ไป ไป ลงอย่างนี้ เราก็วางแผนล่วงหน้าไว้ได้ สมมติว่าเราเห็นแนวต้านนี้ ไม่น่าจะขึ้นไปถึงตรงนั้นหรอก เราคาดการณ์ว่ามันจะลง เราไปรอ sell ตรงนี้ กดปึ๊บ รอ sell คลิกขวา ที่เราบันทึกไว้มีไหม ห้าร้อย หนึ่งพัน เอส แอล ห้าร้อยจุด ที พี หนึ่งพัน จุด หรือเราจะ ที พี ไกลๆเลย สามพันหกร้อย จุด อย่างนี้ได้ไหม ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยสมมติต้องการอย่างนี้ ใครอยากตั้งค่า เอส แอล ที พี กี่จุดก็ไปกรอกเอานะครับตรงนี้ แล้วก็บันทึกไว้ได้ นี่แค่นี้เลย แล้วก็ mark ราคาครับ มาที่ตรงนี้ mark ราคา เอส แอล กี่ เอส แอล ราคาเท่าไหร่ ออเดอร์ที่เราเข้าเนี่ย ราคาไหน ที พี ราคาไหนก็ไปติ๊กไว้ตรงนี้ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเอาแผนเนี้ยไปวางแผนเทรดใน เอ็ม ที ไฟว์ ต่อได้เลย นี่ครับ วาด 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 วาดไว้ นี่ เห็นไหม แผนสวยไหม แปลว่าไม่ว่าคุณจะ buy หรือจะ sell นี่ขอให้มีแผนแบบนี้ เราก็จะรู้ว่าเวลาเราแพ้เราแพ้นิดเดียว เวลาเราได้เราได้เยอะ ก็คือ อาร์ อาร์ ควรเกิน หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ เกิน หนึ่งต่อหนึ่ง ให้ได้ อันนี้ก็จะประมาณ หนึ่งต่อ หนึ่งต่อเจ็ด เนี่ย หนึ่งต่อ เอ่อ อ่ะ หนึ่งต่อ หนึ่งต่อ สามจุดห้า โดยประมาณนะครับ อันนี้คือการวาดต่างๆนานา แนวรับแนวต้านฟิโบนัชชีทุกคนรู้แล้ว เมื่อกี้เอามาจากฝั่งซ้ายนะครับ อ่ะ โอเค สำหรับการวาดมันก็จะประมาณนี้